อ่าวันนี้อยู่กับน้องบาสคิตตี้ วันนี้น้องบาสคิตตี้จะมาอ่าน การแสดงความดีใจในการ นักแสดงแสดงละครเพลิงพระนางแต่ละคน วันนี้ขออ่านของ อั่มพัชราภาชัยเชื้อ รับบทเป็นเจ้านางอนันทิพย์ รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ไม่ได้เล่นละครแบบนี้มานานแล้ว เรียกว่าไม่เคยแต่งตัวแบบนี้มาก่อนเลยดีกว่า ชุดอ้ำก็จะไม่เท่ายุ้ย เพราะยุ้ยเขาได้ขึ้นเป็นพระมหาเทวี เขาก็จะอลังการกว่า ในบทเราคือเป็นธิดาของเจ้าหลวงปิตุลา มีแม่ค้าเป็นแม่ค้าตลาด แต่ว่าพ่อถูกชิงบัลลังก์ก็เลยทำให้เราถูกถอดยศลงมาเป็นเพียงเจ้านางเล็กๆ แล้วเรารักอยู่กับเจ้าหลวงเมืองคุ้ม คือพี่เคลลี่ แต่ถูกกีดกันให้ทำให้สะสมความริษยาอาฆาตแค้น หวังจะได้อำนาจกลับคืนมา เป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเจ้าคิดเจ้าแค้น และไม่ยอมคน ก็เป็นบทบาทที่ท้าทายนะคะ ต้องอ่านบททุกบทอย่างเพราะ ทุกบทอย่างเพราะ ว่ามันไม่ง่ายเลย แค่พูดก็ยากแล้ว ยากทุกอย่างเลยค่ะ อ่าขอจบไปเท่านี้ ฝากติดตามน้องบาคิตตี้ด้วยนะ